สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ดอกแพรพรรณีนะคะ สวยๆเลยนะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะนี่นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 65 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 30 เซนติเมตรจำนวน 8 เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันค่ะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 65 เซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ3เซนติเมตรแบบนี้นะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่1ค่ะจับมานะ เส้นที่2สวมมาในเส้นที่1เส้นที่3สวมมาในเส้นที่2เส้นที่4ค่ะ สอดมาในรูที่1ค่ะออกค่ะ รวบเส้นที่3ขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่1ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่2พับเฉียงลงมา เส้นที่3พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่4ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้นะคะ เราจะได้ริบบิ้น8เส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่1ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่2ทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3ค่ะนี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ4เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะนะ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ4เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ค่ะ ทะลุรูที่3ไป นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ นับ1 2 3นะคะ พาดข้าม3เส้นไปนะ นะคะ จับพาดข้าม3เส้นไปค่ะ พาดข้าม3เส้นไป พาดข้าม3เส้นนะคะ นี่นะ พาดข้าม3เส้นไปแบบนี้ เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายแบบนี้ค่ะ เอาเส้นนี้ค่ะ พาดมา สอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ค่ะ ทะลุรูที่3มา นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้นะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะ จับสอดลอด3เส้นไปค่ะ1 2 3นะคะ ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับมาด้านนี้นะ จับริบบิ้นมานะคะพับมาด้านหลังค่ะ แล้วก็พับกลับไปด้านนี้นะคะสอดหน้าเส้นตัวเองค่ะลอด3เส้นไป นะคะ1 2 3นะคะ ลอดไปแบบนี้นะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะสอดลอด3เส้นไปนะคะ ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว30เซนติเมตรค่ะจำนวน8เส้นนะคะ นะสอดลอด3เส้นไปแบบนี้1 2 3นะคะ สอดไปนะให้เหลือปลายริบบิ้นไว้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ในแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ จับขึ้นด้านบนนะคะพับลงมานะ แล้วก็พับลงข้างๆแบบนี้นะคะ สอดลงรูนี้ค่ะ นะคะดึงมาแบบนี้ นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วแบบนี้นะคะพอเสร็จแบบนี้นะเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ สอดลอดกลับไปนะคะบนปลายริบบิ้นนี้นะ เวลาเราสอดดึงกลับมานะคะเราต้องใช้ปลายนิ้วโป้งนะปลายนิ้วนะคะนิ้วชี้กดไว้นะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะพอเสร็จแบบนี้นะ เราก็จับริบบิ้นมาค่ะ พับมาด้านนี้ สอดลงไปเส้นสีแดงนี่ค่ะ นะดึงมาแบบนี้ จับบิดมาค่ะ สอดลงไปในกลีบเส้นสีแดงนะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้ นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จับพลิกมาด้านนี้ค่ะ พับขึ้นด้านบนค่ะ บิดมาด้านนี้นะคะ พับลงมาค่ะบิดคว่ำมาแบบนี้ นี่ค่ะดึงลงมาแบบนี้ นะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะพอเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นนะคะให้เหลือแค่พอสอดเก็บนะ ค่ะ พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นะคะ พับสอดขึ้นไปเก็บแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ดอกแพรพรรณีนะคะสวยๆของเราค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ